สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบเพาะกับสองสะโบของเราคือกับคือเดิมนะพี่น้องเนาะ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่น่ารักทุกหมองทุกบอน เอฟ ซี ที่ฮักแพงเนาะ ตอนนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องสะโบพี่น้อง มาพี่น้องมามากิน ปิดอันนี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวลืมอีก
แกงหน่อไม้
มากินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกพี่น้องป้าสฝีมือสาวบัวพาคือเก่าพี่น้อง
เบิ่งหน่อมันพี่น้องหน่อไม้ สาวบัวพาแกงอย่างนี้เลย
มื้อนี้สาวบัวพาแกงให้กินเป็นหน่อเป็นหน่อเลยพี่น้องเอ้ย มีเห็ดปวกเห็ดละโงกใส่ในนี้พี่น้อง เห็ดปวกใส่ตู้เย็นเนาะ
อืม
เนาะเบิ่งแน่หน่อมา มาเด้อพี่น้องมากินน้ำสะโบกับสะบัวพาเด้อ
กินกันเด้อพี่น้องมันจอมาเลย
อาหารหลักมีแต่แกงหน่อไม้กับตำมะหุงพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า บ่ได้ไปไสนี่คือตอนเห็ดปวกพี่น้อง นี่คือเห็ดปวกพี่น้อง ตาตาแสบเลยพี่น้อง อันนี้คือขาเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
กินไปน้ำแล้วก็ เลี้ยงงัวไปน้ำเนาะพี่น้องใส่งัวเข้าไปทางนั้น มื้อนี้อยู่สองคนพี่น้องเอ้ยลูกหลานก็จักไปทางใดเบิดเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำซาโบซาโบพาเด้อ
มองงอกก่อน
งัว เด้อนะยังอยู่ยังอยู่ กินไปน้ำเลี้ยงงัวไปน้ำพี่น้อง หน่อไม้กับซาโบพาซาโบพาหาแถว แถวโคกแถวป่านี่พี่น้องหน่อไม้เผ็กแล้วก็หน่อไม้ยังหน่อไม้โจดหน่อไม้เผ็กเนาะหน่อไม้แถวโคกแถวป่าพี่น้อง อืม
บ่ได้ถ่ายตอนแกงนะพี่น้อง
ไม่ถ่ายคลิปตอนแกงพี่น้อง ถ่ายตอนกินเลยเนาะ บ่เป็นยังเนาะท่านผู้ชม แกงหน่อไม้แบบใดหลายๆคนก็คือสิฮู้อยู่เนาะว่า ใส่หยังแหน่ หลักๆก็คือปลาแดกหรือว่าปลาร้านั่นเองเนาะแล้วก็ ผงชูรส พริก เกลืออหย่างอีก
ก็เบื่อ
ข้าวเบื่อพี่น้อง
แล้วพักกันแยง
แล้วก็ผักขะแยงคือขาดบ่ได้เนาะแกงหน่อไม้นี่ ขาดผักขะแยงบ่ได้พี่น้องมันสิบ่แซ่บ อ่ะลงมือกันเลยพี่น้องมา
นี่พี่น้อง
อืม แบบพี่น้อง
เฮ็ดเด้อพี่น้อง
ผักเฮากับมี ทางผักเกษตรหรือว่าหมากกระถินเนาะบันสะโบเอิ้น มันผักเกษตรแล้วก็ ผักบุ้งพี่น้อง
ก็เฮ็ด
ใส่มือเลยพี่น้องมันจังแซ่บ อืมพี่น้องเบิ่งตอนหน่อไม้ แกงเป็นยอดเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวติ๊บบางใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บพี่น้อง
เจ็บปวด
กินสองคนแซ่บคือเก่าเนาะ อืมตอนเห็ดปวกจักบาทพี่น้อง อืมเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก นัว ฮอดพี่น้อง
ไก่ให้ตรง
ฮอนพี่น้องฮอน ส่วนน้ำก่อนพี่น้อง อืม แซ่บ
ส่วนลายกันเจ้าบ่พาแกงสิบ่ค่อยมีหน้าเนาะพี่เนาะ เจ้าบ่พาบ่มักมีหน้ามักกระเบื้อลาย
นั่งหมัก นั่งหมักขับเบื่อลายพี่น้อง เมื่อก่อนแม่สะโบ สิหมักแกงแบบนี้ แกงใส่ข้าวเบื่อหลายๆพี่น้อง แต่นี้นางเป็น ตัวตายตัวแทนของแม่สะโบนะ มาเป็นลูกไผ่หมักคือหญ้าบ้านพี่น้อง
อืม ต้องแสบทั้งหอน
แซ่บ
หอนอากาศนะพี่เนาะ
เจ้าบัวผ้าแกงเป็นหยอดเป็นหยอดเป็นหยอด เพิ่นอยากให้สะโบต้มสองน้ำ สะโบบอกบอก ต้มน้ำเดียว ต้มสองน้ำสะโบยันบ่แซ่บมันสิจืดโพดพี่น้องให้มีรสชาติ กินหน่อไม้ออกมาเวลาเฮาเคี่ยวหรือว่าเฮาหยำ กินหอมๆออกมาแล้วก็ ขมมีรสขมน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง จืดเกินไปมันก็สิบ่แซ่บเนาะพี่น้อง
อืม ตอนอืม ว้า
หอนแห้งพี่น้อง น้ำไม้ลวกคอสะบผ้าพี่น้อง
อืม
กินเป็นยอดเป็นยอดแบบนี้นะท่านผู้ชม ทั้งห่อนทั้งแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง กินพวมห่อนพ่อนพวมเมาค่ะว่ะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ พาให้ละงกบ่พา พาให้ละงก แซ่บพี่น้อง อยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้องเอ๋ยบ้านนอกบ้านนาเฮา คันบ่กินตำมะฮุง บ่กินแกงหน่อไม้ ก็จักสิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าก็แกงตอนแลงก็ต้มพี่น้องเอ๋ย หน่อไม้ตำมะฮุง แล้วก็ มีกบมีเขียดพี่น้อง
เป็นนอเลย
ความหมักหน่อไม้พี่น้องของสาวบัวพา สาวบัวพาได้ลูกเกิดได้ลูกคนมาขึ้นมาคนแรก คนแรกนี่สื่อน้องน้องหน่อไม้ คนที่สองนี่สื่อว่าน้องเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย คนที่สามสื่อน้องเฮ็ดผึ่ง <laughs> เอาลายปานนั้นพอดีสาวบัวพาตายกี่ดี บ่ได้ไปไสแน่นอน ป่าหน่อไม้ป่าเฮ็ดผึ่งนี่รับรองว่าโอ้ยห้องหาสาวบัวพาพี่น้องเอ้ย คันสาวบัวพาบ่ได้ไปนี่ ป่าคือสิเงียบเหงา นั่งหมักหน่อไม้ คันมีแกงหน่อไม้นี่เอาลาบงัวมาเปลี่ยนนั่งกับเอานั่งว่ะ นั่งแกงกินได้ซุมื้อพี่น้อง แม่นบ่สาวบัวพา
อืม ตกเลย
มัวแต่กินเนาะลืมเบิ่ง คลิปนี้ซาโบซาโบภาก็สิได้ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องกลับมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเผื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราสองคนเนาะพี่น้อง
ก็ขอบบุญขอบคุณทุกหมองทุกบอนที่เขามาติดตามรับชมนะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่พังไทยพังลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศบ่ว่าสิอยู่เกาหลีหรือว่าอยู่ญี่ปุ่นหรือว่าอยู่จีนอยู่ไสกะแล้วก็ทางฝรั่งเศสนะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาแวะเป็นกำลังใจให้ชาวโบกับชาวบัวพานะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
สวัสดี